พระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านได้กล่าวเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า
กรรมที่ทำให้คนเคลื่อนจากธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นเหตุทำให้เราเคลื่อนจากพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเหมือนผู้หญิงไปพรากหรือไปหลอกล่อหรือไปชักจูง ร่วมกันกับพระทำให้ท่านเนี่ยออกจากพระธรรมวินัยแล้วท่านก็หลงกิเลสตัวเองออกจากพระธรรมวินัยบาปมันก็บาปทั้งคู่แต่ผู้หญิงบาปไหมบาปจะเป็นเหตุให้ตนเองเนี่ย ไม่งอกเงยในพระธรรมวินัยด้วยและเป็นเหตุให้ตนเองนั้นต้องเผชิญปัญหาชีวิตหนักด้วย ไปทำให้พระศาสนาที่แทนที่ท่านจะมั่นคงกับพระศาสนาเอาตัวเองไปยั่วยุทำให้ท่านเนี่ยหลุดออกจากพระธรรมวินัยเนี่ยไอ้บาปกรรมตรงเนี้ยจะส่งผลทำให้ตนเองเนี่ยเสื่อมเสียในปัจจุบันไม่พอแล้วทรัพย์ยศอำนาจก็จะหมดด้วยใช่ไหมมันมีทั้งกรรมที่ให้ผลในปัจจุบันและให้ผลในการต่อไปก็มีเยอะ มันมีกรรมสองระดับกรรมระดับสมมุติก็คือเอากฎหมายไปเล่นงาน กรรมระดับสภาวธรรมก็คือท่านจะต้องรับผลของการกระทำท่านอยู่แล้วนั้นประการหนึ่ง แต่เรารอไม่ได้ที่จะให้กรรมระดับสภาวะเนี่ย มันให้ผลก็เลยต้องใช้กรรมระดับสมมุติกันนี่แหละเอามาจัดการฉะนั้นเวลาจะจัดการแต่ละรายเนี่ยมาเห็นด้วยแต่ว่าให้ละเอียด ให้ชัดหมายความว่า ให้มันเห็นภาพให้มันชัดเจนแล้วไม่ต้องไปรีบร้อน เยอะ เหตุผลที่ไม่ต้องไปรีบร้อนเยอะว่าเพราะจริงๆสมมติถ้ามันผิดมันก็ผิดมาตั้งนานแล้วเนี่ยฉะนั้นก็คือ พยายามให้ละเอียดอ่อนพยายามให้ละเอียดอ่อนแล้วก็พยายามจะให้ รอบคอบแล้วก็โฟกัสที่ปัญหา อย่างที่บอกแต่ที่แรกครับถ้าเป็นมะเร็งที่ตับเราก็ใช้พุ่งเป้าไปที่ตับแต่อย่าให้อวัยวะอื่นถูกทำลายแค่นี้แหละมาเป็นห่วงแค่ตรงนั้น โฟกัสกันให้ดีเรานะฐานะชาวพุทธเนี่ยโฟกัสไปจุดนั้น และให้ดูก่อนว่าที่ตับมันเป็นมะเร็งจริงไหมเนี่ย ถ้าไม่เป็น ถ้าเราไปใส่ยาเข้าไปปุ๊บมันกลายเป็นจะทำลายตับแต่ถ้ามันไม่เป็นถ้ามันเป็นเนี่ยถ้าไม่รักษามันจะลาม ถูกต้องการรักษาต้องขีดวงให้ชัดแค่นั้นเอง
ขออนุญาตพระคุณเจ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์จึงนำมาเผยแผ่หากผิดพลาดประการใดขอขมาลาโทษไว้ณที่นี้ด้วยเจ้าค่ะ